ดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft <coughs> เจ็บคอนิดนึงนะตอนนี้ ก็ <coughs> แล้วก็จะไปที่ Berry World ค่ะ นี่เราก็สร้าง world ใหม่ Welcome to my world Let's Play เราจะมาเล่นด่านกันเลยนะ ด่านเราก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นด่านที่คิดเองนะคะ เป็นด่านเข้าข้างตัวเองด้วยนะ <laughs> ด่านเข้าข้างตัวเองก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย นะเดิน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  อันนี้คือบางคนบอกก็รู้เฉลยหมดแล้วนี่ ก็ใช่ค่ะว่าเราจะไม่โกงนะ แค่เข้าข้างตัวเอง <laughs> โอ้ยคิดได้เนาะ เพราะเราแค่จะมาเล่นให้ดู ไม่ปล่อยแมปไม่ได้หรอก ก็ด่านที่นะคะ เดินใบบัว นี่เดินใบบัว เดินบนใบบัว ก็เดินบนใบบัวสินะ แล้วก็จะขึ้นไปที่ อันนี้นะ เขาวงกตเข้าข้างตัวเอง ชื่อแต่ละด่าน มันต้องเป็นลงท้ายด้วยเข้าข้างตัวเองค่ะ อ่ะแบตหมดเออ โอเค มีเสียงการ์ตูนนะ ดูการ์ตูนไปด้วย เล่นไปด้วย ก็นี่นะ ด่านนี้ก็ง่ายๆ เดินแล้ววะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นด่านแล้วแต่โชคนะ ถ้าใครโดนแบบ โดนลาวาแผดเผามาอย่างเงี้ย โอ้ลาวา โอ้ ใครที่โดนลาวาเผา โอ้ย ขึ้นไม่ได้เลย เอา เอาเท่ขึ้นไม่ได้ ลาวาดูนะ เนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดู อึช อ้อ ขึ้นไม่ได้ อันดับแรกตาย อันดับที่สอง กระโดดขึ้นมาบนนี้ กระโดดไม่ได้ อันนี้มันจะไม่เหมือนภาคอื่นนะคะ ก็มันจะไม่เหมือนภาคอื่นตรงที่ว่าเนี่ย มันกระโดดแล้วมันจะขึ้นลาวาไม่ได้ แล้วก็ขึ้นไปไหน ก็คือถ้าใครเล่นในโหมดชีวิตรอดนะคะ ก็คือตายสถานเดียว อันนี้ก็เป็นด่านให้กระโดดน้ำนะ อ้า แบตจะหมด ทำไงดีน่ะ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน มาแล้วที่ชาร์จแบต แล้วจะชาร์จตรงไหน นั่นคือประเด็น อ่าเจอแล้ว รูชาร์จแบต อะคือ เข้าแล้ว โอเค นี่คือ อันนี้นะคะก็กระโดดลงไปถ้าใครโชคร้ายก็ โดนไอ้เนี่ยตาย เขาจะเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ตอนแรกเขาใส่ไม้ไว้นะ อ้าย ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะไปด่านนี้กันต่อเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ด่านนี้ก็เลือกประตูนะคะ ให้เข้าไปในประตูใดประตูหนึ่ง แหะไฟหาย ไฟ เป็นคนที่มีสายตาอันดีเลิศนะคะ <coughs> ติดประตูหนึ่ง ติดประตูสอง ติดประตูสาม ติดประตูสี่ เราจะเข้าไปประตู เราเราจะไปเปิดให้ดูที่ประตูเลยนะ อันนี้ก็คือตกโลกตาย อันนี้ค่ะ ตกโลกตายเหมือนกัน อันนี้ โดนน้ำดูดตกโลกตาย อันนี้ประตูสี่ก็ทุกคนคงรู้นะคะ มันคือทาง ทางไป the winner นี่นะคะ you are the winner ก็นี่นะคะไม่ไม่เป็นแบบ เนี่ย ก็ประมาณนี้ ลองไปสร้างแมปแล้วเอามาอวดกันนะคะ ก็ เข้าไปโพสต์ได้ที่หน้าเพจของเราเลยนะคะ เข้าถ่ายรูปแคปหน้าจออย่างเงี้ย แคปหน้าจอไปนะ อย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปแมปมาถ่ายจากวิวสูง อย่างนี้ นี่แมปนี่ของเราใช่ไหมด่านเรา แล้วก็นี่ ก็ถ้าโทรศัพท์ใครแคปหน้าจอไม่ได้นะ ก็จะใช้แอปนี้ได้ Mobizen นะคะ ถ่าย นี่ เขาจะกดถ่ายไว้ให้เรานะคะ <coughs> เราก็เอาแชร์นะคะ แชร์ผ่านแล้วไปโพสต์ลงหน้าเพจของเราเลยนะคะ นี่ <coughs> ก็ไป อวดกันได้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย โอ้การ์ตูน